ของหญิงของ มันเป็นยาง ทำพิมพ์ดูหนังสือพิมพ์ดูระฆังขาว อย่างนี้พระอาจารย์ย้อมเหรอพระอาจารย์ย้อม มันมันใช้อะไรย้อมอะพระอาจารย์เนี่ยเป็นเปลือกประดู่เปลือกไม้ประดู่โอ้แล้วแล้วได้ได้ออกมาเป็นสีอะไรอะพระอาจารย์นู่นเป็นสีนู้นเลย โอ้ฮะมันมันใช้เวลานานไหมการย้อมอะฮะ
เอ่ออันนั้นของพระพระยอมอยู่สามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมง โอ้ เนี่ยเป็นไม้แบบนี้เนี่ยไม้ประดู่ไม้จะออก สีมันจะออกมาจากไม้อะฮะเนี่ยไม้ประดู่
อ๋อ
อืม
สูตรโบราณมากเลยเนี่ย
เออเนี่ย มันมันติดอยู่นานไหมพระอาจารย์ พระอาจารย์ มันติดนานไหมเนี่ย ติด
ปกติตามวินัยก็ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยคือเราจะต้องทำการย้อม
อ่าฮะ
ย้อมผ้า
ย้อมผ้า
อ่าใช่เพื่อ เพราะว่าพอในช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะซักผ้าอะไรพวกนี้มันสีมันจะตกมันจะซีด
อ๋อ
เราก็จะต้องทำการย้อม มันก็จะเป็นในส่วนหนึ่งคือการทำความสามัคคีของหมู่สงฆ์
อืม อ๋อฮะ แล้วแล้วแล้วแบบเนี้ย ถ้าถ้าถ้าเป็นพระในตัวเมืองเขาจะเขาจะย้อมกันไหมอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่เหรอ
เรื่องในตัวเมืองก็จะไม่ค่อยมีแบบนี้ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสะดวกในเรื่องเกี่ยวกับเวลา
นี่ต้น
อ๋อแล้วอันนี้เราไปหาที่ไหนอะฮะ
ก็นี่ไงต้นประดู่เยอะแยะ
อ๋อ ต้นประดู่นี่แหละ อ๋อ
ต้นประดู่เปลือกมันจะได้หมดแหละไม่ว่าเปลือกไม้ที่เป็นสีแก่นดำไม่ว่าจะเป็นต้นมะเกลือ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
อ่าขนุน หรือว่าจะเป็นอย่างประดู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือไม้อะไรก็แล้ว
อ๋อ
แต่ที่เปลือกของมันมียางเป็นสีแดง
ยางเป็นสีแดง
ใช่ เมื่อได้มาเราก็มาทุบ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 
อ๋อ แล้วย้อมใช้อะไรใส่ลงไปด้วยฮะเนี่ยพระอาจารย์
ก็
น้ำเฉยๆ มี
พอพวกนี้พอเราต้มปุ๊บเขาจะออกเลย
อ๋อต้ม
แค่น้ำเฉยๆ
น้ำเฉย
พอเราต้มปุ๊บเนี่ยก็คือจะออกมาเป็นสี ยิ่งต้มนานมันก็เหมือนเราเคี่ยวยา
ๆอือฮึ อืม
ยิ่งต้มนานสีเขาจะยิ่งออกเยอะ
อ๋อ
อ่า
อืม อืม
แล้วพอเวลาเราเอาผ้าลงไปต้มหรือไปแช่เนี่ย เราก็จะต้องเอาขึ้นมาเพื่อจะเขาเรียกว่าขยี้ขยี้เพื่อให้สีเนี่ยมันมันกระจายไปทั่วทั้งผืน
อืม ขยี้ อืม
เสมอกัน
อ่า ให้เสมอกันใช่
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็บิดให้หมาดแล้วก็เอามาแช่ใหม่ แล้วก็เอาขยี้แล้วก็เอาไป
อืม
ก็จะทำอยู่อย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าเราจะพอใจในสีของผ้า
กี่น้ำพระอาจารย์
ก็อย่างต่ำสุดเลยนะก็ประมาณหกถึงเจ็ดน้ำ
หกถึงเจ็ดน้ำ
ครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็ทำตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเนี่ยจนถึงเที่ยงคืน
สีเราได้ดำดำขนาดไหนอะฮะ
อยู่ที่เนื้อผ้า
มัน อยู่ที่เนื้อผ้า
อยู่ที่เนื้อผ้า อยู่ที่ชนิดของผ้า
อ๋อเนื้อผ้ามันจะกินสี
ถูกต้อง
อ๋อ
อยู่ที่เนื้อผ้าอยู่ที่ชนิดของผ้าว่ามันจะดูดซับสีเนี่ย
เออ
ดูดซับเอ่อได้นักมากแค่ไหน อย่างอย่างสองผืนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ่า ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่อย่างอย่างผืนนั้นกับผืนนี้เนี่ยคือผ้าจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ่าฮะ
อ่า มันจะเป็นคล้ายๆผ้ามิสลินกับผ้าฝ้ายมันก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
สีนี้ก็จะออกจางกว่าหน่อย
ปกติมันจะออกเหลืองแบบนี้ไหมเหลืองแบบนี้ไหมตอนก่อนย้อม
ปกติ ก่อนย้อมใช่ใช่นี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 ่แบบนี้เลย
เออ ออกเหลืองอย่างนี้ อ๋อแบบนี้เลย แต่พอย้อมออกมาแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่
แล้วไอ้ที่มันสีมันดำเลยอ่ะเขาไอ้นั่นเขาย้อมหรือเปล่า
ย้อมเหมือนกัน
ย้อมเหมือนกัน
ผ้าผ้าทุกอย่างต้องย้อม ก็คือจะเป็นผ้าขาวมาเนี่ยแล้วเขาก็ย้อม
อ๋อ
แต่ถ้าทางร้านเนี่ยเขาก็จะย้อม
อ๋อ อ๋อย้อมมาแบบดำอย่างนั้น
มาแล้วก็ใช่
แต่ถ้าย้อมอย่างนี้คงไม่ดำขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ ไม่ดำมันอยู่ที่พันธุ์ของไม้ อย่างประดู่มันก็จะออกมาเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยก็จะเห็นเรามองไปก็จะเห็นที่รอยผ่าเนี่ยเสียง
อ๋อ อ๋อ อ๋อเนี่ย
ใช่ก็จะออกเป็นสีประมาณนั้น
อ๋อถาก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 มาแล้วก็มา
ใช่แล้วก็เอามาใส่มันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้
อืม อืม อืม
คือถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยในวัดถ้าพระเยอะ
อืม
ถ้าเราไม่ย้อมผ้าเลยพระก็จะนุ่งผ้าเป็นหลากสี
โอ้ใช่
อ่า มันก็จะไกลใช่ก็จะ
น้ำมันก็ไหล ไม่ไม่ไม่สามารถคีในหมู่สงฆ์อะมองนะ
ใช่อ่าใช่ใช่เหมือนอย่างองค์นั้นเห็นไหมนะก็จะเป็นหนึ่งสองสีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสีประมาณนี้อย่างอย่างนี้อย่างของอาจารย์ก็จะเป็นคนละสี
อ๋อ เออเออ อ๋ออืม อ๋อ
นี่คือยังไม่ได้ย้อม
ยังไม่ได้ย้อม
ใช่บางองค์ก็ห่มเหลืองบ้าง
อ๋อ อืมอืม
แล้วผ้ารัดอกสีแดง
อืมอืม
อ่าผ้าสบงไปเป็นสีส้มอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยมองดูหนึ่งไม่สวยงาม
อืม อ๋อ
พอเวลาญาติโยมเห็น
อืม
ก็จะเป็นการท้วงติงอ่าว่าเอ๊ะทำไมพระนุ่งอย่างนี้แบบนี้
อ๋อ อืมอืม
ประมาณนั้น มันก็จะทำให้ดูไม่สวยงามในหมู่คณะ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณครับพระอาจารย์ครับ
เจ้าของยับเสร็จลงมาให้คุณหลอนล่ะผมอยากมากินมันบ่หยังดอก
ไม้ประดู่
แซ่บ่ได้บ่เป็นหยังไงขยี้เมื่อกี้.